ครับสวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับแล้วก็ เพื่อนๆนักศึกษาทุกคนและน้องทุกคนนะครับสวัสดีครับผมในนามตัวแทนสภานักศึกษา ครับประธานสภานักศึกษานะครับปีนี้เป็นปีแรกที่มีสภานักศึกษาจะบอกว่าจะมีการสัมมนาหลายครั้งจะพานักศึกษาแค่กลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับไป เรียนรู้เกี่ยวกับการศึกษาการออกนอกระบบของทางมหาวิทยาลัยตั้งแต่ไปมแม่ฟ้าหลวงไปมมเชียงใหม่สองสองสองที่ที่เราได้ไปนะครับนักศึกษาได้ทำความเข้าใจแค่กลุ่มกลุ่มหนึ่งแต่ถามว่านักศึกษายอมรับไหมนักศึกษายังยังยังไม่ได้เปิดใจครับสององค์กรที่ได้ไปก็คือสภานักศึกษาและองค์กรองค์การนักศึกษาเท่านั้นนะครับที่ได้ทำความรู้จักกับมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐนะครับถามว่าในถามว่านักศึกษารู้สึกยังไงที่จะออกนอกระบบครั้งนี้มีกลุ่มไม่กี่กลุ่มนะมีไม่มีมีกลุ่มไม่กี่กลุ่มนะครับที่นักศึกษาได้รับทราบว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยจะออกนอกระบบแล้วคำว่าออกนอกระบบนักศึกษาจะถามว่าเป็นเอกชนหรือเปล่า คำถามแรกเลยคือท่านผู้ปกครองจะถามว่าค่าเทอมจะขึ้นหรือเปล่า ผมว่าอันดับแรก มันมันเป็นตรงข้ามกันระหว่างเงินเดือนของผู้บริหารเงินโบนัสของผู้บริหารจะพุ่งขึ้นระหว่างที่ค่าเก็บค่าเทอมของนักศึกษาก็จะเพิ่มขึ้นด้วยตามมานะครับนะที่ไปศึกษามาแต่ละมหาวิทยาลัยตั้งแต่ไปศึกษามาในมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยเขาออกนอกระบบตั้งตั้งแต่ที่เขาก่อตั้งมาแต่มหาวิทยาลัยของมเชียงใหม่เนี่ยเขาเพิ่งมาออกประมาณ สองสาม ปีที่แล้วนะครับหน่วยกิต หน่วยกิตของเขายังถูกกว่าเราอีกเยอะถามว่าทำไมมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาของเราทำไมค่าเทอมถึงแพงถึง หมื่นสี่ หมื่นห้า หมื่นหก หมื่นแปด แต่ละคณะจะไม่เท่ากันถามว่าราชภัฏที่อื่นทำไมค่าเทอมแค่ห้าหกพัน เจ็ดพัน ผมอยู่นครศรีธรรมราชผมถามมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชเขาแค่บอกแค่ห้าหกพันนี่ผมถามเก็บรายละเอียดแล้วเหมือนกันราชภัฏต่างๆนะครับ